โอเค ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบน่าสวัสดีกันยามเช้านะครับ วันนี้ทะเลาะกับไมโครโฟนนิดนึง แต่ก็ถือว่าเป็น challenge อีกอันหนึ่งที่มักเรามักจะเจอ กันอยู่นะครับ ก็แก้ปัญหากันไปนะครับวันนี้มาชวนคุยกันในหนังสือเรื่อง Win the Day นะครับ Win the Day นะของ Mark Betterson นะครับ นะขอเช็คดูก่อนว่ามันขึ้นมาเรียบร้อยไหมโอเค น่าจะขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาเป็น record นะครับ เป็นวิดีโอแล้วกันเราไม่ได้ไลฟ์นะครับเอ่อวันนี้มาชวนคุยกับหนังสือเล่มนี้ Win the Day นะครับ Win the Day Seven Daily Habits นะครับ to help you stress less and accomplish more นะครับ Mark Betterson เป็นหนังสือ New York Times Bestseller นะครับ Author เนาะอืมเอ่อเจ็ดบทเรียนนะครับสำคัญจากหนังสือเล่มนี้ของ Mark Betterson เนี่ยมีอะไรบ้างเราลองมาดูกันครับ เดี๋ยวผมขอเช็คก่อนนะ โอเคอ่ะอันที่หนึ่งครับชนะตอนเช้าชนะทั้งวัน Win the morning win the day นะครับการเริ่มต้นวันกำหนดโทนของทุกสิ่งที่จะตามมานะครับแทนที่จะรีบเร่งทำงานหรือเลื่อนดูโทรศัพท์ เอ่อ สิ่งที่เราได้เรียนรู้ก็คือจะควบคุมช่วงเช้าของตัวเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผ่านการสวดมนต์การเขียนไดอารี่นะครับหรือการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนในการเริ่มต้นของวันเนาะอันนี้ผมว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับข้อที่สองครับ จูบคลื่นนะเขาใช้คำว่าจูบคลื่น kiss kiss the wave นะครับ kiss the wave นะเผชิญหน้ากับความท้าทายครับ การหลีกเลี่ยงปัญหาไม่ได้ทำให้มันหายไปนะครับแนวคิดเรื่องการจูบคลื่นของเบเดอร์สันสอนให้เรายอมรับความท้าทายและมองว่าเป็นโอกาสในการเติบโตครับความยากลำบากที่เราเผชิญวันนี้กำลังหล่อหลอมให้เราเป็นคนที่แข็งแกร่งและฉลาดขึ้น ข้อที่สามเดี๋ยวผมขอเช็คตัวอ่ะ เดี๋ยวนะตึ๊ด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 เอาให้มันใหญ่ขึ้นนิดหนึ่ง ใหญ่ขึ้นไหมเออโอเคใหญ่ขึ้นอ่ะข้อที่สามนะครับพลิกบทละครนะครับ flip the script นะครับเขียนเรื่องราวของตัวเองใหม่ เออฉันตระหนักว่าความไม่มั่นใจในตัวเองส่วนใหญ่มาจากเรื่องราวเก่าๆที่คอยพูดซ้ำในใจหนังสือเล่มนี้เนี่ยท้าทายให้ฉันคิดใหม่เกี่ยวกับอดีตนะครับหยุดตีตราตัวเองด้วยความล้มเหลวและเริ่มเล่าเรื่องราวเอ่อเริ่มเล่าเรื่องราวใหม่ที่เสริมพลังเกี่ยวกับอนาคตจะดีกว่าเออนะครับเรามองไปที่อนาคตก็จะเป็นเรื่องที่เราสามารถกำหนดได้เนาะอดีตกับปัจจุบันที่เราทำได้อดีตมันทำอะไรไม่ได้แล้วก็มองไปในอนาคตนะครับแล้วก็กำหนดปัจจุบันว่าเราทำอะไรได้บ้างนะข้อที่สี่ครับกินกบ Eat the Frog ถือว่าเป็นอีกหนังสือเอ่อที่ที่เอ่ออะไรนะมีชื่อเสียงทีเดียวนะครับ Eat That Frog นะอืม ก็คือการจัดการงานที่ยากที่สุดก่อนนะครับการผัดวันประกันพรุ่งเคยทำให้เอ่อเรามักมักมักจะหมดพลังนะครับเอ่อการที่ได้เรียนรู้ก็คือการจัดการกับงานที่ยากที่สุดในช่วงต้นวันทำให้รู้สึกสำเร็จและมีแรงผลักดันนะครับยิ่งผัดวันผัดผ่อนนานเท่าไหร่งานก็ยิ่งดูใหญ่ขึ้นเท่านั้นดังนั้นควรจัดการงานให้เสร็จไปเลยนะครับข้อที่ห้าครับตัดเชือกนะครับหรือว่า cut the rope นะครับกล้าเสี่ยง การเติบโตเกิดขึ้น นอกโซนความสบายนะนอก comfort zone นะครับฉันเคยรอให้ทุกอย่างสมบูรณ์แต่หนังสือเล่มนี้เตือนว่า ความก้าวหน้าเกิดจากการกล้าเสี่ยงอย่างมีการคำนวณนะครับ คือมันประเมินได้นั่นเองนะอืม หลายครั้งสิ่งที่ดีที่สุดคือการก้าวกระโดดจากความเชื่อและความไว้วางใจในกระบวนการนะครับ กระโดดจากความเชื่อแล้วก็เราโฟกัสในในกระบวนการใน process นะครับอืมนะครับข้อที่ หก ครับเอ่อ win the clock นะครับใช้เวลาให้คุ้มค่าที่สุดนะครับ while the clock นะ while the clock เวลาคือทรัพย์สินที่มีค่าที่สุดแทนที่จะพูดว่าฉันไม่มีเวลาตอนนี้ เอ่อฉันถามตัวเองว่าฉันใช้เวลาอย่างชาญฉลาดแล้วหรือยังอันเนี้ยมันเป็นตัวอย่างของคำถามที่ถูกต้องนะครับฉันใช้เวลา อย่าง ฉลาดแล้วหรือยังการเปลี่ยนมุมมองนี้ช่วยให้เรานะครับตั้งใจมากขึ้นเกี่ยวกับสิ่งที่ทุ่มเทพลังงานในแต่ละวันเนาะอืม ข้อที่ เจ็ด ครับ ข้อสุดท้ายนะครับ seed the clouds นะครับหว่านเมฆลงทุนเล็กๆ แต่สม่ำเสมอเพื่ออนาคตนะครับ ความสำเร็จไม่ได้สร้างขึ้นในชั่วข้ามคืน มันเป็นผลจากการกระทำเล็กๆ win เอ่อเอ่อคอนเซปที่เป็น win เอ่อ win win the day นะครับเอ่อตามหนังสือเลยประจำประจำวันเอ่อ ทำสิ่งเล็กๆนะครับประจำวันที่สะสมเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาทักษะความสัมพันธ์หรือเรื่องงานเพื่อเป้าหมายเนาะนะครับทำให้เราได้เรียนรู้เอ่อเรื่องว่าความสม่ำเสมอมีพลังงานมากกว่าความเข้มข้นนะครับ เรียกว่าเอ่อเราทำอย่างสม่ำเสมอที่เล็กๆ สร้างเป็นนิสัยนะครับมันทำให้นิสัยตัวเนี้ยกำหนดอนาคตของเราได้นะครับ นี่ก็จะเป็นคุณหน้าคุณมาร์ค เบเดอร์สันนะครับ ก็จะมีประวัติเล็กๆ ลองเข้ามาดูแล้วกันนะครับใน เว็บไซต์นุนริศนะครับ ก็จะเป็นประวัติขุน ของคุณมาร์ค เปเตอร์สันเนาะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับหนังสือที่ชื่อว่า Win the Day นะครับ Seven Habits เอ่อ Seven Daily Habits to Help You Stay Less and Accomplish More นะครับของ Mark Betterson หวังว่าหนังสือเล่มนี้น่าจะมีประโยชน์เป็นข้อคิดเล็กๆนะครับที่ช่วยให้เราเนี่ยสามารถ ประสบความสำเร็จได้ในแต่ละวันในทุกๆวันของเรานะครับ วันนี้ก็คลิปสั้นๆเนาะนะครับที่หลังจากทะเลาะกับไมโครโฟนมาแต่เราก็หา solution หาวิธีการแก้ปัญหาที่จะทำให้งานของเราเดินต่อไปได้ก็กลายเป็นอัดคลิปไปนะครับก็ประมาณนี้ละกันขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกๆคนครับลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ